น่ารักจัง โอ้โห ขอบคุณมากค่ะน้องกามิน
เปิดของฝากที่รักชาลี หลังหวานใจกามินกลับจากเกาหลี งานนี้พบคนอ้อนหนึ่งอัตราค่ะ เรียกได้ว่าอยู่ในโหมดปังสุดๆค่ะ งานก็รุ่ง รักก็เลิศ in love สุดๆสำหรับคู่รัก TikToker ชาวเกาหลีอย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่ที่มาแรงแฟนๆนะคะ ต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์ ตั้งแต่ทั้งคู่นะคะ ประกาศเปิดตัวสถานะแฟนเนี่ย ก็มันจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งสุดคลั่งรัก ออกมาให้แฟนๆนะคะ ได้ฟินกับความน่ารักของพวกเขาค่ะ ล่าสุดนะคะ 23 กรกฎาคม กามินเนี่ยก็ได้เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยมีที่รักแน็กชาลีนะคะ ขับรถไปรับถึงสนามบิน ซึ่งป้าติงนะคะก็ได้มาเปิดโมเมนต์น่ารัก ชาลีขับรถรับกามินที่สนามบิน พร้อมระบุแคปชั่นว่า 22 July 2024 เครื่องบิน delay 5 ทุ่มครึ่ง ออกตี 2 ไปรับกามิน #แน็กชาลีซันป้าติงไปรับกามิน สุวรรณภูมิ #อาณาจักรคูบอน และเมื่อเดินทางถึงคูบอนนะคะ ก็มีพี่หมีเนี่ยมาคอยรับ ซึ่งพี่หมีนะคะก็แสดงอาการดีใจกระโดดกอดกามิน เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก เรียกว่าต่างคนเนี่ยต่างคิดถึงค่ะ ต่อมานะคะป้าติ๊งเนี่ยยังได้มาลงคลิปเปิดของขวัญที่รักชาลี หลังหวานใจกามินกลับจากเกาหลี ซึ่งในคลิปนะคะจะเห็นว่ากามินเนี่ยหอบของฝากจากเกาหลีเต็มกระเป๋าใบใหญ่ ซึ่งก็คือใบที่ที่รักชาลีแบกลงจากรถค่ะ เรียกว่าของขวัญได้ครบทั้งครอบครัวจริงๆค่ะ และในคลิปนะคะ เราเนี่ยก็ยังเห็นความอ้อนของพี่หมีที่ไม่ยอมห่างแม่กามินเลยค่ะ เรียกว่ากลับจากเกาหลีรอบนี้เนี่ยพบคนอ้อนแล้วหนึ่งอัตราค่ะ หลังจากที่คลิปนี้นะคะ ได้เผยแพร่ออกไปก็มีแฟนด้อมเนี่ยเข้ามาชมในความน่ารักของกามินมากมายนะคะ อาทิเช่นทำไมน่ารักอย่างนี้จีกามิน น่ารักคิดถึงคนรอบข้างเสมอ พ่อหนุ่มคนนั้นเขาเดินวนไปวนมา น่าจะอยากได้ของฝากนะคะ น้องน่ารักมีของฝากมาฝากทุกคนเลย ของฝากจากเชจู รอบหน้าทุกคนต้องบินไปชิมน้ำส้มแสนอร่อยที่กามินหิ้วมาไม่ได้นะคะ น่ารักไปไหนมาไหนมีอะไรฝากพี่สาวแฟนตลอดเลย สุดยอดน้องสะใภ้ป้าติง เหมือนกามินไปเที่ยวเกาหลีแล้วกลับบ้านเลย ของฝากจากเกาหลีดีใจทั้งผู้ให้และถูกใจทั้งผู้รับ เห็นแล้วใจฟูเอาของฝากมาให้ป้าๆด้วย ทีมงานด้วย พี่หมีอ้อนหนักสุดสงสัยอยากได้ของฝากจากแม่กามิน
น่ารักจัง โอ้โห โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องกามินน่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้จาก
어정쩡한 느낌
ว้า โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากมากเลย ว้าวว้าวว้าว น่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมาก
Nina can choose.
อ๋อ choose ใช่ไหม choose นะ เอาอันนี้นะคะ
Yeah.
เย้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องกามิน เย้ค่ะ ขอบคุณ อ่อนมาก